สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่หาด Maraetai จ้า บรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ ลานจอดรถ ค่ะ ด้านนู้นเป็นทะเล ถนนตัดผ่านตรงนี้แหละ ข้างหน้าเรานี่แหละ สวยๆเลยจ้ะ หาด Maraetai จ้ะ เดี๋ยวจะพาลงไปเมือง จะพาลงไปไปดูนะคะ หาด Maraetai ดูสิ น้ำเย็นแค่ไหน น่าว่ายไหม ด้านนู้นเป็น ภูเขา อ๋อ บรรยากาศพี่น้อง งามบ่ อ๋อ น้ำมัน น้ำมันขึ้นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวลงไปสัมผัสน้ำก่อนว่าน้ำเย็นแค่ไหน โอ้ น้ำเย็นคัก เอ้ย บ่เป็นตาอาบน้ำหรอกนะ ย้าน ย้านซัก เด็กน้อยอาบอยู่พุ่นล่ะ เก่งคัก นั่นเล่นเจ็ตสกี พี่น้องจ๋า เกาะที่เห็นข้างหน้าเราพู้นเป็นเกาะ วาเฮกิไอแลนด์จ้ะ ถ้านั่งเรือไปก็ สี่สิบห้า นาทีจากท่าเรือออกแลนด์จ้ะ อันนี้เป็นภูเขา งามงาม บรรยากาศมื้อนี้จ้ะ
มาแล้ว อ้า
เอาบอก บอกแฟนคลับก่อนจะทำอะไร
วันนี้มาว่ายน้ำครับ อุ้ย น้ำโคตรเย็น
อืม เอาลองดูซิว่ายได้ไหม
อุ้ย
น้ำมันเย็นนะ เดี๋ยวลงไปลึกก็ลูก
เฮ้ยแค่นี้มันก็ลึกแล้ว
เออลึก เอาลงไปอีกนิดนึง
อ่า อ่า
อืมอืม
หนาว
ต้อง ต้อง ต้องว่ายไปทางยาวนะ อย่าว่ายลงไปลึกๆ โอเค ว่ายไปตามขอบ
ก็ดูก็ดูขึ้น
เออขึ้น
ผมว่าเอ้ยมันจะไม่ขึ้นใหญ่ๆ
ใช่ มัน มัน มันเป็นช่วง บางที่มันก็ช่วง มันก็แบบ มันก็ลึก มันก็อะไรนะ คลื่นใหญ่ ตอนนี้คลื่นมันไม่ ยังไม่มา
เป็นน้ำเกลือ ดูดิ
เอารีบว่ายเร็วๆเข้า
ต้องไปเช็คน้ำก่อนว่ามันเย็นหรือเปล่า
ไม่ต้องลงไปไกลขนาดนั้น
อ๋อนี่ไง
ไม่ต้องลงไปไกลขนาดนั้นขึ้นมา โอเค เร็วดูซิว่าจะว่ายได้ไหม น้องบิว จะว่ายน้ำคุณผู้ชม
อ๋อ โคตรหนาวอ่ะ
คุณผู้ชมพาลูกชายมาเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองถือดูก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้กำลังนุ่ไอ้นั่นกำลังอุ่นๆ ตอนนี้กำลังอุ่นๆเร็ว ไปเร็ว
ไป อุ้ยทำไมไม่ลงมาวะ
เออนั่นแหละว่าอย่างนั้นแหละ ไปไปยาวๆแล้วอย่าหยุด ยาวๆเลยยาวๆเลยยาวๆยาวๆยาวๆมาทางนี้มาทางนี้ยาวมาทางนี้ยาวมาทางนี้ อย่าไปไกลขนาดนั้น ยาวมาทางนี้
ใบไม้โอ้ยนึกว่าตัวอะไร
<laughs>
ใบไม้
เอาว่ายว่ายมาแล้วว่ายมา มาทางนี้มาทางนี้อย่าไปทางนู้น
น้ำลึก